สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกง่ายด้วยชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงสิงหะไทยราชนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะพามาชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่นท็อปพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะแบบสวยๆ เท่ๆกันเลยสำหรับตัว TOYOTA FORTUNER นะคะคันนี้มาในเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร รุ่นตัว V โฉมปี 2011 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะคุณผู้ชมคะตัวรถคันนี้นะคะจากราคาเต็มหน้าป้ายนะคะ อยู่ที่ 698,000 บาทนะคะ คลิปนี้เนี่ยแลกรับส่วนลดพิเศษกันไปแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ติดต่อนะชมรถนะคะ ที่เซลกระปุกนะคะเบอร์โทร 0989807503 นะปุกมีส่วนลดพิเศษให้นะคะ เฉพาะลูกค้าที่นัดชมรถนะคะ เหลือเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะจากราคา 600,000 กว่า ลดไปเยอะลดแบบพิเศษมากๆ เดี๋ยวเราพามาชมว่าคันนี้เนี่ยจะจัดเต็มกันขนาดไหนนะคะสำหรับตัวชุดแต่งนะคะด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นดีไซน์โฉมแชมป์ไฟหน้าสวยงามไม่มีรอยแตกมาพร้อมกับตัวกระจกมองมุมอับด้วยนะคะ กระจังหน้าคันนี้เป็นดีไซน์แบบโครเมียมหรูหราน่าใช้งานกันเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวด้านล่างกันชนนะคะ ที่สีสวยเนียนกริบนะคะได้เป็นตัวกันชนแบบชุดแต่ง TRD Sportivo นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะได้เป็นล้อแม็กสวยๆค่ะ เป็นล้อสไตล์ TRD Sportivo นะคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ขอบ 18 นิ้วนะคะ ก็จะมีความดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ด้านข้างของราวบันไดนะคะคันนี้เป็นราวบันไดขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะ ตัวสีก็ไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการเบียดหรือว่าไม่มีรอยบุบใดๆกันเลยนะคะ ด้านบนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะจะเป็นกระจกมองข้างนะคะที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะเขาก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวและเป็นรุ่นปรับมุมมองพร้อมพับเก็บแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะสำหรับตัวกระจกคันนี้เนี่ยจะได้เป็นโตโยต้าเดิมๆทุกบานนะคะ แล้วก็ด้านบนของตัวรถนะคะคุณผู้ชมคะได้เป็นตัวคิ้วนะคะ ราวหลังคานั่นเองนะคะ ที่พร้อมวางแร็คต่างๆ อุปกรณ์สัมภาระกางเต็นท์อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะสำหรับด้านในของคันนี้นะคะผู้ชมคะแผงประตูก็คือสภาพดีมากๆนะคะ มาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบคันด้วย แล้วก็ด้านในนี้เนี่ยจะเป็นเม็ดอาร์ครอยดอกสภาพเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่เคยมีการพลิกคว่ำมานะคะสำหรับด้านในนะคะของตัวคอนโซลนะคะจะได้เป็นคอนโซลที่สวยเนียนกริบไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย แล้วก็ได้เป็นเครื่องเล่นจอเดิมนะคะจอทัชสกรีนมาพร้อมกับพวกดูหนังฟังเพลงบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะคะ ระบบแอร์เป็นตัวแอร์แบบปรับออโต้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เกียร์นะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีพวกเนี่ยโหมดควบคุมต่างๆ ตัวแปลงไฟ ช่องเสียบพอร์ตต่างๆ มีกันลื่นกันไถลแอร์หลังนะแล้วก็ได้เป็นระบบเกียร์แบบออโต้นั่นเองนะคะสำหรับภายในนะคะของตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสวยไม่มีร่องรอยฉีกรอยขาดมาด้านบนนะคะ หลังคานี้นะคะ ก็ไม่มีร่องรอยเจิมหรือว่ารอยยันใด ๆนะคะสำหรับด้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับแผงประตูเดิมๆนี่สังเกตได้เลยจากสติกเกอร์ล็อกเด็กแล้วก็โลโก้โตโยต้าจากโรงงานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะส่วนภายในนะคะของเม็ดอาร์ครอยดอทฝั่งนี้อ่ะนี่ด้านหน้าด้านหลังนี่ก็คือบอกเลยว่าเดิมสวยมาจากโรงงานแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมคะไม่มีร่องรอยของการเจิม ไม่มีร่องรอยการยันนะคะแอร์หลังมีมาให้ครบทุกแถวตอนนะคะ เบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะสภาพสวยเดิมนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดคือแบบหนังสวยมากคุณผู้ชมคะด้านหลังสุดนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่ง TRD Sport Tivo สำหรับตัวชุดแต่งสปอยเลอร์ มีไฟเบรกมาให้นะคะดวงที่ 3 ด้วย แล้วก็เป็นราวหลังคาที่สภาพเดิมสวยจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะคันนี้เขาก็จะมีชุดไฟท้ายเดิมๆมาจากโรงงานนะเนาะนี่ก็จะเป็นไฟท้ายแบบดีไซน์โฉมแชมป์นั่นเองนะคะกันชนด้านล่างไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นเลย และภายในเนี่ยคุณผู้ชมคะจะบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นภายในนะคะที่สภาพสวยสะอาดสะอ้านจริงๆ สมกับเลขไมล์ที่วิ่งไปแค่แสนต้นๆ101,000 กิโลของเขาเนี่ยคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าเนี้ยบทุกจุดจริง ๆนะคะ เบาะสภาพสวยไม่มีร่องรอยฉีกรอยขาดมาและเป็นเบาะ3แถวตอน 7 ที่นั่ง นั่งได้กันอย่างสะดวกสบายกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะพื้นที่เก็บของอะไรก็เยอะแยะนะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน ไม่มีการพ่นซอกทำสีหรือว่าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ยังได้เป็นตัวสีสวยๆนะคะ นี่ภายในของตัวรถฝั่งคนขับคุณผู้ชมดูซะก่อนนะคะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้ารอบคันด้วย แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ ภายในนะคะของตัวนี้เนี่ยจะเป็นเม็ดอาร์ครอยดอทสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะสำหรับด้านในของตัวเบาะนะคะไม่มีร่องรอยฉีกขาด ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองไฟฟ้านะคะ และในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะคันนี้หุ้มหนังมาให้เดิมๆ ไม่มีร่องรอยถลอกใดๆ แล้วก็มีพวกตัว multifunction แล้วก็มี cruise control มาให้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่เครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยค่ะ สำหรับคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตร D4D นะคะ เชื้อเพลิงดีเซล เครื่อง VN Turbo นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหดีมากๆเลยเพราะตัวนี้เจ้าของเดิมเขาติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้ามาให้ด้วยคุณผู้ชมคะ ในส่วนของด้านในนะคะ พวกตัวฝาครอบเขาก็จะมีรหัสบ่งบอกตัวรุ่นเครื่องยนต์ก็คือ D4D นั่นเองนะคะ ส่วนภายในนะคะของตัวรถเนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานนี่อันนี้คือสติกเกอร์มก.ก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ แผ่นเพจหมุดเดิมค่ะ ไม่มีร่องรอยการแผ่นเพจยับนะคะคานหน้าไม่เคยมีการเปลี่ยนคานมาอย่างแน่นอน 100% แล้วก็ได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆบางๆกันแบบนี้เลยนะคะ ราคาปกติที่ 690,000 กว่าบาทนะคะ วันนี้รับส่วนลดเหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ราคาพิเศษราคาดีและคุ้มมากนะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่ 0989807503 หรือคุณผู้ชมสามารถที่จะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ค้นหาที่หมายเลขโทรศัพท์ง่ายๆ เท่านี้ก็จะเจอแล้วก็เพิ่มเพื่อนมานะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อกันได้ตลอดนะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าอยากจะติดตามนะคะ ก็กดติดตามได้เลย แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้มาอัปเดตคันใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะราคาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มีให้ชมทุกวันแน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ